ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นายแพทย์ศิริศักดิ์นันทะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สาย นำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ประกอบพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประกอบด้วย เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดสอดแขน รุ่น ที เอ็ม สองหกห้าเจ็ด พี จำนวน สอง เครื่องเครื่องวัดอุณหภูมิแบบ handheld จำนวน สิบ เครื่อง เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติจำนวน สิบ เครื่อง เครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดจำนวน สิบ เครื่อง หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สองร้อย ชิ้น ชุด พี พี อี จำนวน สองร้อย ชุด Face shield จำนวน หกสิบห้า ชิ้น ถุงมือทางการแพทย์จำนวน ยี่สิบ กล่อง และชุดกาวกันน้ำ พี อี กาวจำนวน หนึ่งร้อย ชุด สำหรับเครื่องมือและวัสดุทางการแพทย์ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ จะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการเฝ้าระวัง ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก ควบคุมป้องกันโรค และดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลแม่สายได้เป็นอย่างดี ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้